เรื่องฝายน้ำล้นที่ทางกรมทรัพยากรน้ำ ที่ได้มาจัดสร้างทำให้นี้ก็ให้กับทางวัดหรือว่าทางตำบลสำราญของเรานี้ก็เป็นความอนุเคราะห์ของกรมทรัพยากรน้ำ ก็เป็นอานิสงส์อย่างมากมายเลยทีเดียวไม่ได้ฝายน้ำล้นตรงนี้ก็รู้สึกว่าความลำบากของตำบลหรือว่าของทางวัดของชาวบ้านนี้ก็ลำบากมากได้น้ำเข้ามานี่ก็แต่ละปีทั้งทางวัดชาวบ้านก็พากันไปรดน้ำเข้าบ่อน้ำทีหนึ่งแต่ละปีแต่ละครั้งรู้สึกว่าความลำบากตรงนี้มีมากมายจริงๆ พอดีทางกรมทรัพยากรน้ำได้มาเห็นความสำคัญตรงนี้ก็เลยมีความอนุเคราะห์ได้มาจัดสร้างฝายน้ำล้นให้ชาวบ้านก็ได้มาอาศัยทำน้ำประปาก็ประมาณสักพันกว่า ครัวเรือนที่ได้มาอาศัยทำน้ำประปาตรงนี้ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้แถวโรงงานใกล้ๆหรือว่าทางโรงเรียนใกล้ๆทั้งโรงเรียนทั้งชาวบ้าน แล้วก็โรงงานใกล้ๆถิ่นนี้ก็ได้มาอาศัยแหล่งน้ำตรงนี้ ขอขอบคุณแทนตำบลสำราญของเราแล้วก็ชาวบ้านสำราญชาวบ้านเพียฟาน และก็ญาติโยมที่อาศัยน้ำตรงนี้
ขอขอบคุณทางกรมทรัพยากรน้ำโดยท่านผอ.จิระคองบุญมากๆเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะที่เราเห็นบ่อน้ำเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่สร้างวัดมาเนี่ยก็น้ำจะขาดแคลนมากเลยค่ะหลวงพ่อจะต้องได้หาบน้ำมาจากทางในหมู่บ้าน เวลาจะรดน้ำต้นไม้เวลาจะกินจะใช้เนี่ยก็ต้องได้หาบน้ำมาจากหมู่บ้านนะคะทีนี้ก็หลวงพ่อก็เลยว่า ขุดบ่อเก็บน้ำดีกว่าทีนี้พอขุดบ่อเก็บน้ำปุ๊บก็ทำประปาของวัดพอทำประปาของวัดเสร็จ ทางชาวบ้านก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ทางชาวบ้านทั้งบ้านเพียฟานและก็หมู่บ้านสำราญเนี่ยนะคะก็ มา ติดต่อขอใช้น้ำร่วมกับทางวัดหลวงพ่อก็เลย ตอนแรกก็ให้ใช้ร่วมไปก่อนเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าน้ำไม่พอก็ทีนี้จาก 2-3 ไร่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ก็กลายเป็น10 กว่าไร่นะคะปีเวลาหน้าฝนเนี่ยนะคะก็จะต้องทำฝายกั้นน้ำซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ทุลักทุเลมาก คือจะต้องขนทรายขนไม้ขน หินขน ทรายใส่ถุงๆนะคะแล้วก็เอาไม้ตอกตอกตอกทั้งพระทั้งโยมทั้งชาวบ้านก็ต้องเกณฑ์กันทางวัดนะคะ 2-3 วันกว่าฝายของเราจะเสร็จนะคะ ทุกปีก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็จะต้องเหนื่อยกับการทำฝายมากแต่ไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าน้ำมาแล้วน้ำไปเนี่ย ในบ่อเก็บน้ำเรามันก็ไม่มีใช่ไหมคะอะไรที่เป็นประโยชน์มากจากการจัดทำฝายกั้นน้ำของกรมทรัพยากรน้ำต้องขอบคุณอีกครั้งนะค่ะขอบคุณมากค่ะ